หืม
หิวน้ำ
เอากินนี่จะได้ไม่เผ็ดนะ กินนี่จะได้ไม่เผ็ดนะ
อะไร ไม่ผิดนะไม่ผิดนะ
ใช่ อืมเอาอีกไหม
ฮะ
เอาอีกอันหนึ่งอันสุดหมดแล้ว
มันผิดไหมนะ
ไม่เผ็ด
พ่อดูให้หนูแล้วเหรอ
ครับ
ฮะ
อืม
นี่ อร่อย พ่อมีมีมีสีนี้ด้วย นั่ง นั่ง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  อืม
วันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอ
พ่อหิวน้ำหิวน้ำ
หืม มีแต่น้ำเย็นนะ
จ้า
น้ำหนูอยู่ข้างล่างนู่นนะ
พ่ออยากกินอยากชวนหนูกินน้ำเย็น
พ่อไม่ได้ชวนกิน น้ำของหนูอยู่ข้างล่างนู่นนะ
พ่อไปเอาให้หนู
อืมพ่อกินข้าวอยู่อะ
เนาะ
กินข้าวอ่ะ
พ่อแล้วหนู เราหนูหยิบให้น้ำแต่มา
อืม
หนูอยากกิน หนูกินทีหลัง ไม่ให้พ่อกิน พ่อกินมากแล้ว
พ่อยังไม่ได้